สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้พาเที่ยวพาทำจะพามาแกะกล่อง Car Charger ตัวนี้นะครับ ซึ่ง มีเพื่อนนะครับถามเข้ามาว่าไอ้กล่องตัวนี้ประกอบกันยังไงแล้วก็ทำงานกันยังไงนะครับแล้วก็มีการ set up ยังไงบ้างนะครับก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูการแกะกล่องของ Car Charger ตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นต้องมาเข้าใจ หลักการนะครับของระบบรถยนต์ก่อนนะครับว่าในระบบรถยนต์เนี่ยการชาร์จของระบบรถยนต์เนี่ยมันมีหลักการทำงานกันยังไงแล้วแบตที่ใช้ในรถยนต์กับแบตไอตัวที่ใช้ในการทำกล่อง power box เนี่ยมันเป็นยังไงมันมีข้อแตกต่างกันยังไงแล้วควรจะปรับจูนกันยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับ
สำหรับรถทั่วไปนะครับก็จะมีไดชาร์จอยู่ที่ประมาณ 14 โวลต์เพื่อชาร์จแบตนะครับเป็นแบตน้ำ 12 โวลต์นะครับแบตก็จะเต็มประมาณ 13.8 โวลต์นะครับ สำหรับแบต LiPo ระบบ 4S 12.8 โวลต์นี้นะครับที่เรามาทำ power box เนี้ยแบตจะเต็มอยู่ที่ 14.6 โวลต์ดังนั้นเราจะต้องทำการอัพโวลต์ขึ้นนะครับจาก 14 โวลต์เป็น 14.6 โวลต์นะครับ ซึ่งในการออกแบบของเราเนี่ยครับเราจะต้องมีการ กำหนดแรงดันคงที่นะครับอยู่ที่ 14.6 โวลต์นะครับเพื่อให้แบตเต็มนะครับ ส่วนกระแสนะครับก็จะเป็นกระแสที่คงที่เช่นเดียวกันนะครับเนื่องจาก โวลต์ที่ต่ำๆนะครับกระแสเนี่ยก็จะไหลค่อนข้างจะสูงนะครับทำให้แบตเสียหายได้นะครับแล้วเราก็ต้องมาเช็คนะครับช่องจุดบุหรี่นะครับรองรับได้กี่แอมป์โดยดูจากคู่มือรถนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่เราเอามาใช้นะครับก็จะต้องทนแรงดันกระแสชาร์จได้นะครับ เรามาดูพระเอกของเรานะครับเป็น step up นะครับ DC to DC เป็นการเพิ่มแรงดันนะครับขนาด 400 วัตต์นะครับซึ่งไอตัวนี้จะเหมาะกับการเอามาทำ car charger นะครับไฟก็จะเข้าอยู่ที่ 14 โวลต์นะครับออกมาเป็น output นะครับโดยการปรับ VR นะครับตัวนี้นะครับเป็นแรงดันคงที่ที่ 14.6 โวลต์นะครับส่วนการปรับอีกตัวก็คือการปรับกระแสนะครับเป็น VR อีกตัวหนึ่งนะครับ กำหนดกระแสเป็นกระแสคงที่อยู่ที่ 2 แอมป์นะครับหรือ 10% ของแบตเตอรี่นะครับสำหรับวงจรนะครับในการต่อนะครับเราก็จะมีที่เสียบ ช่องจุดบุหรี่นะครับต่อกับ ตัว Step Up นะครับขั้วบวกขั้วลบนะครับ แล้วก็ output ออกมาก็จะเป็น 14.6 โวลต์นะครับ แล้วก็กระแสที่ออกจำกัดไว้อยู่ที่ 2 แอมป์นะครับ เส้นสีแดงเนี่ยจะต่อไปที่ฟิวส์นะครับขนาด 10 แอมป์ก่อนที่จะไปต่อกับแบตเตอรี่นะครับ ส่วนเส้นสีดำนะครับ เราจะต่อกับมัลติมิเตอร์เพื่อวัดค่านะครับ แล้วก็ เส้นสีแดงเส้นใหญ่อีกเส้นหนึ่งก็จะไปต่อขั้วลบของแบตนะครับสำหรับมัลติมิเตอร์นะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยงนะครับขั้วบวกกับขั้วลบนะครับ เป็นเส้นสีแดงกับเส้นสีดำเส้นเล็กๆนะครับ เราก็จะมาต่อ ไฟตรงจุด Input เลยนะครับ ส่วนเส้นสีเหลืองนะครับ เป็นการวัดโวลต์ขาออกนะครับ เราก็ต่อขั้วบวกขาออกเลยครับ และนี่ก็คือวงจรในการต่อ car charger นะครับ ซึ่งเอามีไว้สำหรับชาร์จแบตนะครับ LiPo ระบบ 4S นะครับ 14.6 โวลต์นะครับ เดี๋ยวเราไปดู กล่องที่เราประกอบกันเลยนะครับ
นะครับ อันนี้เป็นกล่องที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมี ตัวมิเตอร์ไว้วัดนะครับ แล้วก็จะมีตัวแจ็คตัวนี้นะครับ ไว้เสียบช่องจุดบุหรี่นะครับ มีการ safety โดยใช้ฟิวส์นะครับ ขนาด 10 แอมป์นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ มีสายไฟ นะครับ ซึ่งจะ ทนกับแรงดันที่เราจะใช้ชาร์จนะครับ ซึ่งอุปกรณ์นะครับที่เราซื้อมานะครับ เท่าที่ผมมีเหลืออยู่ ก็อันนี้ก็จะเป็นกล่องอเนกประสงค์นะครับ เป็นกล่องกันน้ำ2x4นะครับ อันนี้ซื้อจากไทยวัสดุ แล้วก็ตัว เคเบิลแกนตัวนี้ก็ซื้อจากไทยวัสดุนะครับ เอาไว้ล็อกกับสายไฟไม่ให้กับมัน เคลื่อนนะครับ แล้วก็จะมีตัว มิเตอร์นะครับ ที่ใช้วัด โวลต์กับวัดแอมป์นะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้เราก็ซื้อสั่ง Shopee มานะครับ เดี๋ยวเราไปดูสภาพนะครับ ภายในกล่องตัวนี้ จะมีอะไรอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นสภาพภายในกล่องนะครับ ก็จะเห็นนะฮะ เราจะมี step up นะครับ ไอตัวนี้DC to DC นะครับ ก็ จะแปลงไฟ จาก 14 โวลต์นะครับ ของรถยนต์นะครับ มาเป็น 14.6 โวลต์นะครับ เพื่อจะชาร์จแบต LiPo นะครับที่เราเอามาทำ power box นะครับ ก็ มาดูวงจรนะครับที่ต่อกันอีกครั้งนะครับ วงจรนะครับ ก็จะมาจากนะครับไอตัวนี้นะครับ ที่เสียบ ที่จุดบุหรี่นะครับ ก็ไฟตัวนี้จะเข้ามา 14 โวลต์นะครับ เข้ามาจุดนี้นะครับ มีขั้วบวกขั้วลบนะครับ แล้วก็ไฟเนี่ยก็จะออกมาเนี่ยเราจูนไว้ที่ 14.6 นะครับ แต่ สำหรับเครื่องนี้ผมจะ ตั้งไว้เผื่อเป็น 14.8 นะครับเนื่องจากผม มีการชาร์จผ่าน Control Charger นะครับ แล้วก็ไอ้ตรงนี้เรา จำกัดกระแสไว้ที่ 2 แอมป์นะครับเพราะแบตตัวนี้ที่เราใช้กันนะครับ เป็นแบตขนาด 20 แอมป์นะครับ ก็ 10% ก็ 2 แอมป์นะครับ เราควรจะชาร์จไม่เกิน 2 แอมป์นะครับ เรามาดูขาออกนะครับ ก็ถ้าเส้นสีแดงนะครับ เห็นไหมฮะเส้นสีแดงอันนี้จะผ่านฟิวส์นะครับ แล้วก็ออกไปจ้ำกับแบตนะครับ ส่วนเส้น สีดำ ขั้วลบนะครับ อันนี้ก็จะผ่านตัว มิเตอร์ที่เราใช้วัด ตัว กระแสนะครับ แล้วก็ออกมาเป็นสายสีแดงนะครับ ต่อจ้ำต่อกับสายสีดำที่พ่วงกับแบตนะครับ แล้วก็สายสีเหลืองตัวนี้ไอตัวนี้ก็จะเป็นตัวเช็คโวลต์ขาออกเนี่ยนะครับ ส่วนไฟเลี้ยงนะครับสองเส้นนี้ เส้นสีดำเล็กๆ กับเส้นสีแดงเล็กๆนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยงนะครับ ซึ่งจะต่อจาก ไฟ input ก็คือไฟมาจาก รถยนต์นะครับ อันนี้ก็เป็น วงจรที่เราใช้ในการต่อ เดี๋ยวเราไป test แล้วก็ลองจูนกันดูนะครับว่าในเรื่องของ การเสียบ ไฟ เมื่อสตาร์ทรถแล้วนะครับ หน้าจอนี้จะแสดงผลกันยังไง แล้วก็มีวิธีการปรับจูนกันยังไงนะครับสำหรับช่องเสียบที่จุดบุหรี่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นไฟ 12 โวลต์นะครับ 120 วัตต์เนี่ยนะครับก็เท่ากับ 10 แอมป์นะครับ เราสามารถที่จะเสียบชาร์จ car charger ตัวนี้นะครับ กับ power box ณจุดตรงนี้ได้นะครับ รถที่ผมใช้อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นรถMitsubishi Xpander นะครับ ด้านหลังก็จะมี ไฟ 12 โวลต์ให้ต่ออยู่ที่ 10 แอมป์นะครับเดี๋ยวเรามา test ระบบกันนะครับ ตอนนี้ผมก็เสียบนะครับช่องจุดบุหรี่เรียบร้อยแล้วนะครับ มิเตอร์ที่แสดงผลนะครับก็คือ 14.87 นะครับ และอันนี้คือไฟขาออกนะครับ เรามาดูไฟขาเข้านะครับที่ ลดจ่ายออกมาเนี่ย จะเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็ เดี๋ยวจิ้มก่อนนะครับก็จะเป็น เอามาใกล้ๆเลยละ ไฟก็จะเป็นไฟเข้าอยู่ที่ 12.41 นะครับ เรามาดูไฟออกนะครับถ้าวัดจาก คลิปแอมตัวนี้นะครับจะเป็นเท่าไหร่ไฟออกเป็นอยู่ที่ 14.83 นะครับซึ่งไอ้ตรงนี้นะครับก็คาดเคลื่อนอยู่นิดหน่อยนะครับเรื่องของโวลต์นะครับที่ มิเตอร์วัดนะครับที่แสดงผลกับหน้าจอนี้ก็แค่นี้ไม่ค่อนข้างอันนี้ยอมรับได้นะครับ สำหรับการปรับ โวลต์นะครับก็ถ้าหมุนตามVR นะครับหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับโวลต์มันก็จะลดลงนะครับเดี๋ยวผมหมุนนะฮะ นะฮะลดลงแล้วฮะ แต่อันนี้เดี๋ยวผมตั้งไว้ที่14เผื่อไว้สักนิดหนึ่งนะฮะ 14.7 76แล้วกัน นะฮะ76 77ตั้งไว้ 14.8 ก็ได้ เพราะว่าไอ้ตรงนี้ผม ชาร์จผ่าน control charger อยู่แล้วนะฮะ มันก็ถ้าแบตเต็ม 14.6 มันก็ จะตัดอัตโนมัตินะครับโอเคก็ อันนี้เราตั้งไว้ที่ 14.8 โวลต์นะครับ ก็เผื่อสูญเสียนะครับเนื่องจากเราต่อผ่าน control charger นะครับอ่ะโอเคเรื่องโวลต์นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองชาร์จ ผ่าน power box ดูนะครับว่ากระแสครับจะวิ่งอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามา test ต่อนะครับตอนนี้เราเสียบ ไฟกับกล่อง power box แล้วนะครับตอนนี้ก็เริ่มชาร์จแล้วนะครับไฟก็จะวิ่งไปแล้วนะครับ โวลต์อยู่ที่ 14.27 นะครับแล้วก็แอมป์เนี่ยวิ่งไปที่ 2.4 2.5 2.6 2.7 แล้วนะครับ เราสามารถที่จะปรับนะครับ ตัวนี้นะครับได้นะครับก็ถ้าหมุน ตามเข็มนาฬิกา นะครับก็จะเป็นการเพิ่มถ้าหมุนทวนนะครับก็จะเป็นการลด นะครับอันนี้เดี๋ยวลดไปสัก2 แอมป์ อ่ะก็ประมาณนี้ 2.4 2.5 นะครับเดี๋ยวเราตั้งให้มันโอเคนะครับตอนนี้ผมก็จูนแล้วนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ2 แอมป์นะครับก็จะวิ่งอยู่ที่ 1.95 ถึง 2 แอมป์นะครับตัวนี้ ซึ่งหน้าจอที่แสดงผลตรงนี้ก็จะเป็น 2 แอมป์ นะครับก็คลาดเคลื่อนเล็กน้อยนะครับ ก็อันนี้ก็ลองทดสอบนะครับ ก็ ผลก็จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับตอนนี้นะครับ ผมก็ได้สตาร์ทรถแล้วนะครับ เมื่อกี้แค่เปิดสวิตช์ให้มัน on แล้วก็มีการจ่ายไฟนะครับ แล้วลองมาดูว่า ถ้าสตาร์ทรถแล้วนะครับ ไฟเนี่ยมันจะเป็น มากกว่า 12 โวลต์เมื่อสักครู่นะครับ แล้ว step up ตัวนี้นะครับ มันก็จะจ่ายไฟอยู่ที่ 14 จุด กว่าๆนะครับ เหมือนเดิมนะครับคือแรงดันก็จะเป็นแรงดันที่คงที่นะครับ แล้วก็ไอตัวแอมป์เมื่อสักครู่เนี่ยผมก็ปรับไปที่ประมาณสัก 2.4 2.5 นะครับ แอมป์นะครับ ก็วิ่งเท่ากันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทรถหรือยังไม่สตาร์ทรถเนี่ยก็ ค่าก็ใกล้เคียงนะครับ ก็จะเหมือนเดิมนะครับ เป็นไงบ้างครับ ก็ จบการรีวิวสำหรับกล่องตัว Car Charger นี้นะครับ ซึ่ง เราก็ได้ดูภายในกล่องว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในกล่องก็จะมีหลักๆก็คือ Step Up นะครับ ที่ปรับไฟจาก 12 โวลต์หรือว่า 14 โวลต์เนี่ยมาเป็น 14.6 เป็น 14.8 แล้วแต่วัตถุประสงค์ในเรื่องของการเอาไปใช้นะครับ ซึ่งของเราของ Power Box ของเราเนี่ย สำหรับ Car Charger เนี้ยเราจะชาร์จผ่าน Control Charger นะครับ เราก็เลยเผื่อเรื่องของโวลต์ที่จะสูญเสียไปด้วยนะครับ แล้วก็มีการ จำกัดแอมป์นะครับในการวิ่งอยู่ที่ประมาณสัก 2.4 2.5 แอมป์นะครับ เพื่อให้เหมาะสมกับการที่จะชาร์จแบตนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ แล้วก็อยากให้ทางช่องเราทำอะไรสามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ